เขาว่าไม่มีคนเห็นด้วยสักคน ที่ไปฮูกุมมุญัสซิมะห์เป็นกาเฟร จริงเท็จแค่ไหนครับ นี่คือคำถามนะครับยังไม่ใช่คำตอบพี่น้องฟังให้ดีนะ เขาถามว่าอ่า เขาว่าไม่มีคนเห็นด้วยสักคนที่ไปฮูกุมมุญัสซิมะห์เป็นกาเฟรจริงเท็จแค่ไหนครับ อ่า ไอคนโพสต์ มาอย่างนั้นเขาก็เลยคอมเมนต์ถาม พี่น้องครับ ฮูกุมเดิม ไม่ว่าจะฮูกุมอะไรที่เราใช้ในปัจจุบันไม่ใช่ฮูกุมเราเลย เป็นฮูกุมที่อุลามะแกะมาจากอัลกุรอานแกะมาจากหะดีษ สิ่งนั้นฮารามสิ่งนั้นมักรุห์สิ่งนั้นสุนัตอ่าสิ่งนั้นวาญิบ สิ่งนั้นฮารอสสิ่งนั้นกูฟร อ่าสิ่งนั้นชิริกสิ่งนั้นมรตัด สิ่งนั้นดอลาละห์ สิ่งนั้นแนวทางซุนนะห์ ทุกอย่างฮุกกลมเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เพิ่งมีในยุคพวกเราและไม่ใช่พวกเราไปตั้งกันเองไม่ใช่ พี่น้องต้องเข้าใจให้ดี ฮุกกลมที่เราใช้ณปัจจุบัน ไม่ว่าจะรุกลละหมาดสิบสามประการไม่ว่าจะวาญิบถือศีลอดรอมฎอนไม่ว่าการจ่ายซะกาตนิซอบฮูล อะไรต่างๆฮุกกลมเดิมมาจากพันกว่าปีที่แล้วลูก คนสมัยนี้จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ได้เกี่ยวกันเลย เข้าใจนะครับ เล่นถ้าเห็นด้วยถูกไม่เห็นด้วยผิดนะที่นี่แหละฮูกลมเปลี่ยนกันหมดนะที่นั้น นี่เพราะความเข้าใจผิดอย่างนี้แหละ เลยทำให้ประเทศอินโดนีเซีย ครอบครัวหนึ่ง บางครอบครัวนะครับ สามคนพี่น้อง คนหนึ่งอิสลามคนหนึ่งคริสต์ อ่า คนหนึ่งไม่นับถือศาสนา อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คนที่เป็นอิสลาม ก็ปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลามถึงเวลาเขาละหมาด คนที่เป็นคริสต์ถึงเวลาก็เข้าโบสถ์ของเขา ทีนี้พอเวลาพูดกัน คนคริสต์ว่าตนไม่ใช่ตุฮันตนอย่ามาตัดสินตะอ่าในให้วันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตัดสิน คนที่เป็นแขกเป็นอิสลามก็เงียบ ไอ้คนที่ไม่มีศาสนา มันก็พูดดีชั่วอยู่ที่ตัวเรานี่ไม่ต้องใครตัดสิน นี่คือผลของการไม่ยึดฮุกกลมเดิม ถ้าทุกคนยึดฮุกกลมเดิมๆไม่มีการแตกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น แต่นี่เพราะไม่ยึดเลยแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงเป็นปลีกเล็กปลีกย่อย พี่น้องครับ มุญัสซิมะห์เนี่ย ไม่ใช่พวกเราฮุกกลมเป็นนู่นเป็นนี่อิหม่ามชาฟิอีพูดเอง มันกอละอวิตะกอดะอันนัลลอฮะตะอาลาจาลิซุนอะลัลอัชฟะฮุวะกาฟิรุนอิหม่ามชาฟิอีพูดไม่ใช่เรา อ่า อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลแล้ว มันกอละอันนัลลอฮะจิสมุนลากัลอัจซามีฟะฮุวะกาฟิรุนอิหม่ามอะห์มัด ไม่ใช่เรา ไม่ใช่บาบอมะนะอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล อ่า คนจำหะดีษถึงแปดแสน คนในศตวรรษที่สอง ยุคซะลาฟุสซอเลห์จริง ไม่ใช่ซาลัฟแอบอ้างนะนี่ซาลาฟุสซอเลห์จริง อิหม่ามฮานาฟีเหล่า ว่ามันตะวะฮะมะอันนะลิลลาฮิมะกานันฟะฮุวะมุซับบิฮุน เห็นไหมครับ นั่นคนศตวรรษแรกในอิหม่ามฮานาฟีเกิด แปดสิบฮิจเราะห์เสียชีวิตหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ใช่พวกเราเลยไปฮุกม คนเหล่านั้น คนสมัยนี้จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ได้เกี่ยวกันเลยคุณจะเห็นด้วยเรื่องของคุณไม่เห็นก็เรื่องของคุณอีกนั่นแหละ เหมือนกับชายเป็นหญิงหญิงเป็นชาย หญิงอยู่กับหญิงเลสเบี้ยน ชายอยู่กับชายเกย์ ทำงานกรมป่าไม้ ถึงคนสมัยนี้จะนิยมชมชอบ เรื่องของคนสมัยนี้ เมื่อฮุกกลมว่าไม่ได้ ต่อมนุษย์ทั้งโลกยกยอให้เกียรติให้จดทะเบียน แต่คนสร้างโลกไม่อนุญาตอยู่ดีนั่นแหละ เข้าใจนะครับ เช่นเดียวกันเราจะฮุกกลมยังไงมุญัสซิมะโน่อุลามะมุจตะฮิดเขาว่าแล้วลูก เราไม่ต้องไปว่าอะไรไหม แค่เราบอกฮุกกลมเดิมมาอย่างนี้คุณจะยึดแบบไหนเรื่องของคุณวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตัดสินเอง เข้าใจนะครับ อ่า เราแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ แค่รู้ว่าฮารามเราถอยแล้วจะฮารามจะตกมรตัดหรือไม่ตกมรตัดเราถอยแล้วเราไม่เอาแล้ว เข้าใจนะครับ นี่อุลามะทั่วโลก พอเอ่ยแนวทางมุญัสซิมะห์ทุกคนว่าเป็นอากีดะห์ดอลาละห์ อ่า ทุกคนฟัตวาว่าอิบาดัตยังใช้ไม่ได้ยังไม่ยังไม่มีมะริฟัตอิบาดัตยังใช้ไม่ได้ คุณจะยึดเรื่องของคุณ อ่า แต่ผมยืนยันผมไม่เอาแนวทางมุญัสซิมะห์ กี่ครูที่ผมเรียนครูผมสั่งแล้วสั่งอีกย้ำแล้วย้ำอีก แนวทางมุญัสซิมะห์ไม่ใช่แนวทางซะลัฟและไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ แต่คุณไม่ได้ต้องการความจริงไม่ได้ต้องการอาคิเราะห์คุณแค่ต้องการ หน้าตาในสังคมต้องการความสุขสบายบนดุนยาต้องการพรรคพวกต้องการชื่อเสียงเท่านั้นเอง ถ้าคุณกลัวอัลลอฮ์พอรู้ว่าโอ้นี่ฮารามแนวทางที่ไม่ถูกต้องดอลาละอืมอุลามะไม่ต้องคีรับกาเฟรไม่กาเฟรไม่คุณก็ทิ้งแล้วเมื่อฮารามอ่า แต่นี่คุณก็ยังดื้อดันดื้อรั้นดื้อรั้นอวดดีอยู่ตรงนั้นนะ มันไม่ใช่แล้ว และที่สำคัญอุลามะระดับโลกฮุกมถึงขั้นกูฟรครับนี่แหละคือเราเสียวหลัง เรากลัวแทนเพราะสิ่งใดก็ตามเมื่อขิลาฟ อัลลอฮ์จะตัดสินวันอาคิเราะห์ ทีนี้เมื่อขิลาฟอัลลอฮ์ตัดสินถ้าเกิดอัลลอฮ์ตัดสินตกมรตัดอะ และไม่สวยบรรลัยเรา เห็นไหมครับ และโอกาสที่จะเป็นตามคำพูดอิหม่ามซอฟีอี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทีเดียว ทำไมทำไมครับ เพราะมัน ไปให้คุณสมบัติใหม่กับอัลลอฮ์ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ว่าจะให้ที่ไม่ว่าจะให้ทิศไม่ว่าจะให้นิ่งไม่ว่าจะให้เคลื่อนไหวไม่ว่าจะให้อวัยวะ มากเหลือเกินความผิด ในแง่ประถมฤกษ์ของการใช้อายะเอาอายะมุตะชาบิฮะ มาเป็นหลักอากีดะห์ ก้าวแรกก็ผิดแล้ว เมื่อกระดุมเม็ดแรกติดผิด เม็ดต่อไปไม่ต้องพูดถึงเลย นี่แหละครับที่อุลามะบอกว่าให้เรียนอุซูลให้มันถูกตั้งแต่ต้นเมื่อต้นถูก กลางปลายต่อจะพอทำเนา แต่ถ้าต้นมันผิดตั้งแต่ต้นแล้ว กลางปลายไม่ต้องพูดถึงเลยเขาไม่นับแล้ว เข้าใจนะครับ อ่า และอีกอย่างคนที่พูดว่าเขาไม่เห็นด้วยสักคนเนี่ย ถ้าอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จึงจะไม่พูดอย่างนี้ เป็นไปได้สูงคนที่พูดแบบนี้ไม่เห็นด้วยสักคนฮะ น่าจะเป็นกลุ่มมุญัสซิมะห์กันเอง พวกนี้มันอุ้มกันเองมันอวยกันเอง อ่า ที่ไม่เห็นด้วยก็คือมุญัสซิมะห์กับอีเอเท่านั้นนะ แต่ถ้าสายอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ หลักฐานบอกทนโทษ <laughs> ก็จะพูดว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาไม่พูดแน่นอน อ่า รวมรวมกับคนที่รู้ครึ่งครึ่งกลางกลาง อ่าเท่านั้นแหละ ในขณะที่อุลามะเนี่ยนะ สายปอนอรุ่นเก่าๆจนกระทั่งปัจจุบัน ผมบอกอยู่นี่ไปไปหาไปหาอ่าเทปเก่าๆของบาบอลซาโก อ่า ดูที่เขาพูดยังไง อ่าปาลังเอเกาะยาวเขาพูดยังไงเกี่ยวกับพวกนี้ อ่า อันตรายครับอย่าเลยอย่าดื้อครับ เราสู้กับความจริงเราไม่มีทางชนะ ต่อเรามีเครือญาติทั้งโลก เราชนะบนดุนยาภาพของการชนะทางที่เราแพ้นะ คนที่สร้างโลกยังไงก็ไม่ให้เราชนะหรอกครับ อ่าต่อคนทางโลกเชียร์เราก็ตามแล้ว คนสร้างโลกไม่ให้เราชนะเมื่อเราอยู่หนทางที่ผิด อ่า อืม หรือว่าเราจะหุตั้งหุกกลมใหม่ ไอ้ที่เข้าสวรรค์ก็สองกลุ่มอ่าอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์กลุ่มหนึ่งมุญัสซิมะห์อีกกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแหละ อ่า ไอ้มุชับบิฮะห์ตกนรกอ่าฮุรูริยะห์ตกนรกญะฮ์มียะห์ตกนรกมุตะซิละห์ตกนรกชีอะห์รอฟิดะห์ตกนรกที่เข้าสวรรค์สองกลุ่มอะห์ลิสซุนนะห์กับมุญัสซิมะห์เราจะตั้งฮุกกลมใหม่อย่างนั้นนะ อ่า ในขณะที่อุลามะทั้งโลก อุมมะนบีที่เจที่แตกเป็นเจ็ดสิบสามเนี่ยที่รอดคือกลุ่มเดียว คนเราต้องยอมรับความจริงนะครับ ผิดแล้วอย่าดื้อผิดแล้วอย่าดันหันหัวกลับมาเตาบัตรรอโยเสียมันเท่านี้นี่มันไม่ใช่อะไรมากมาย อ่า คอยรุลคอตีอีนอัตตวาบูนนบีเรากล่าวว่าคอยรุลคอตีอีน ดีที่สุดของบรรดาคนที่ผิด อัตตวาบูนคือคนเตาบัต ไม่ใช่ผิดแล้วดันเรามีอำนาจเราดันเราพรรคพวกมากเราดัน ดันยิ่งหนักเข้าไปเลย สิ่งที่ผิดดันยังไงมันก็ไม่ถูกหรอกครับ มันไม่มีทางที่จะถูกนะครับ อ่า และพี่น้องลองสังเกตดูนี่สังเกตแล้วนี่ คนที่อยู่สายมุญัสซิมะห์ ตั้งแต่อดีต อดีตแม่ก็ไม่กี่ปีแล้วฟองนี้เพิ่งมีหรอกแต่ก่อนไม่ใช่มี จนกระทั่งปัจจุบัน บารอกัตมีไหมสักคน มีไหมบารอกัตนั้นมีไหม คือใครเคยเห็นการอมัตจากพวกนี้มั้ง ไม่มี อ่า แต่ถ้าการดมากอ่าเห็นบ่อยแต่ถ้าการอมัตไม่เคยเห็น นี่คือความจริงนะครับการอมัตไม่มี มีแต่การดมาก ไม่ว่าจากการด อ่าเรื่องตูฮันเรื่องวิชาอุซูลการดเรื่องวิชาฟิกฮ์นี่การดมาก ถามว่าใครฟัตวาว่า เขาไม่ให้ละหมาดสุเราไม่แปลกเปิดโทรทัศน์ตามตัวอิหม่ามในโทรทัศน์ ถามว่ากลุ่มไหนฟัตวาแบบนี้ มุญัสซิมะห์หรืออะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ฟัตวาแบบนี้ มุญัสซิมะห์ครับ อ่า ไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะห์ และใครที่ไปฟัตวา เท้าของอัลลอฮ์เหยียบในนรกนรกเอียงเลยก็มุญัสซิมะห์เองนั่นแหละอืม และถามว่าใครฟัตวา กินอาหารในงานเมาลิดบาปหนักกว่าการทำซินา ก็มุญัสซิมะห์เองนั่นแหละ ถ้าจะนับ จนถึงซูโบฮ์ก็ไม่หมด ความดอลาละห์ของกลุ่มนี้ แต่ไม่แน่นะถ้ายัง ยังไม่เลิกบ้านะผมจัดรายการนับ การฟัตวาผิดของมุญัสซิมะห์ดอลาละห์ ไม่แน่นะ อ่า หยุดสักทีนะ ถ้ายังไม่อยากเจ็บตัวมากกว่านี้หยุดซะเถอะ พูดเท่าที่ตัวเองรู้อย่ามาทำรู้ในขณะที่ตัวเองยังไม่รู้ อย่ามาฟัตวาในเรื่องที่ไม่ชัด อ่า อย่านะครับ อย่าคิดว่าในประเทศนี้เราอาลิมคนเดียวนะอย่านะ ฮะเรียนสามัญอย่ามาอวดดีว่าอาลิมกว่าเพื่อนนะเรียนสี่ปี อย่ามาอวดดีว่าอาลิมกว่าเพื่อนนะ อย่านะครับ อ่า คนที่เขาเป็นเศรษฐี เขาหาอวดมั่งอวดมีไหม ไอ้ที่อวดนั่นนะเพิ่งมีตังค์ไม่กี่บาทนี่ คนที่มีความรู้ก็เช่นกัน ไม่มีใครอวดหรอกครับ เว้นแต่เพิ่งมีแล้วนี่ ทำอวดรู้ อย่าเลยครับ เรื่องอวดนั้นเป็นนิสัยของเด็กๆขี้อวดขี้บ้ายอนั้นนิสัยเด็กเราโตโตกันแล้วเป็นผู้ใหญ่กันแล้วอย่าบ้าน้ำลายอย่าบ้ายออย่าบ้าอวดเลย พูดความเป็นจริง อ่าเขาจะชอบไม่ชอบเรื่องของเขายิ่งยุคอาคิรซามานความจริงรอซูลุลลอฮ์ก็บอกแล้วเขาไม่ค่อยฟัง เขาฟังสิ่งที่เป็นเท็จมากกว่า ยุคอาคิรซามาน เราก็รู้ดี เราก็เราก็ทำใจ แต่เมื่อศาสนาสั่งให้เราพูดจริง ต่อไม่มีใครฟังเราก็ต้องพูด อ่า อืม <coughs> พี่น้องสบายใจได้นะครับ คนที่เป็นลูกศิษย์ผม เรียนติดตามเรียนกับผม ผมไม่ ต้อนท่านไปสู่แนวทางที่มินเมมินเมผมไม่เอา อ่า ผมเป็นห่วงท่านเหมือนห่วงตัวผมนั่นแหละ ตัวผมต้องการอะไร ต้องการความปลอดภัยแค่ไหนผมก็อยากให้คุณปลอดภัยแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเอาตัวเองรอดไอ้คนตามช่างหัวมันจะเป็นยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เอาอย่างนั้น อ่า เพราะการที่เราต้อนคนอื่นไปหนทางผิดตัวเองเดินอีกหนทางหนึ่ง ไอ้การต้อนบาปที่เราต้อนเพื่อนไปหนทางอื่นเราก็ต้องแบกด้วย ฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้ เรื่องใดที่มินเมที่จะพาลูกศิษย์พาไปลงนรกผมไม่เสี่ยงไม่พาไปเด็ดขาด อ่า ผมไม่ใช่มุรเชดนะ อ่าผมไม่ใช่อาลิมุลอัลลามะห์นะ อ่าผมก็ความรู้แค่ระดับปลายปลายแถวนี่แหละแต่ผมต้องการความชัดเจน คนอาเลมกว่าผมก็เอ๊เยอะแยะ แต่เขาจะกล้าพูดแบบผมหรือไม่อันนั้นผมไม่ทราบนะ อ่า ผมไม่ใช่อาเลมอะไรมากมาย แต่ถ้าไอ้พวกเรียนแค่สี่ปีลองสักตั้ง ฮะผมพร้อมตัวไหนก็ได้ อ่าไอ้ตัวที่ทำอวดน่ะ อย่าเลยครับคนเราต้องพูดความเป็นจริง ถ้าพูดจริงไม่ได้ก็เงียบเสีย อ่า นึกถึงคำพูดซะราวีซะราวีกล่าวว่า ถ้าเจ้าไม่สามารถจะพูดความจริงได้ เจ้าก็อย่าไปปรบมือให้กับสิ่งที่เป็นเท็จ พูดความจริงไม่ได้ก็เงียบอย่าไปส่งเสริมคนที่เป็นคนที่พูดเท็จ อ่า นี้ แทนที่จะช่วยกันสกัดกั้นมุงกัร ดันไปเห็นด้วยกับมุงกัรไปส่งเสริมแนวทางมุงกัรไปส่งเสริมแนวทางดอลาละ แทนที่จะสนับสนุนให้หนทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ให้คงอยู่ เหมือนเคยอยู่มาพันกว่าปี บางคนกลับจะเปลี่ยนเสียนี่ คุณไม่ห่วงลูกหลานของคุณเหรอ อ่าแปลกนะ อืม เลยชัดเจนนะครับพี่น้อง อ่าอุมมะนบีเจ็ดสิบสองกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่รอดนั่นรอซูลุลลอฮ์พูดเองและอุลามะก็อธิบายแบบนั้นด้วยนะ ฉะนั้นเราเรียนให้ชัดแต่ละกลุ่ม ถ้าไม่เรียนให้ทุกกลุ่มเอาสายเราให้ชัด อ่า ถ้าไม่ใช่สายเราปัดออกทันที แต่นี่ เรียนก็ไม่ชัดสายตัวเองก็ไม่ชัด ถ้ามารู้ได้ไงถึงที่ว่าไม่ชัด ถ้าชัดจะไปเอามุญัสซิมะห์มาเป็นซาลัฟได้ยังไง นั่นน่ะคนชัด นั่นบ่งบอกไม่ชัด ถ้าชัดคุณจะเอาได้ยังไงเอามุญัสซิมะห์มาเป็นซาลัฟ อ่า ลอกองกับลูกูดูข้างนอกมาคล้ายกัน อ่า ตัวเองทำเซียนเอาเอาเลยเอาเลยนี่นะเขาลดราคาไอ้นี่ลองกองเนื้อเยอะเนื้อเยอะอ่าเขาลดเลยโลห้าบาทโลห้าบาท ใจดีซื้อเลยสี่โลหิ้วกลับบ้าน ที่ไหนได้ปอไปปอกเม็ดทั้งเพเป็นลูกูไม่ใช่ลองกอง นี่ก็เหมือนกัน เรียนไม่ทันชัดมุญัสซิมะห์ชัดๆแต่เมื่อเรียนไม่ชัด เอามุญัสซิมะห์นี่แหละมาอ้างเป็นสาลัฟ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก